ครับผมสำหรับตรงส่วนนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับผมได้นำในส่วนของแม่พิมพ์ ทดลองพิมพ์แล้วก็องค์จริง มาให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการกดพระสมเด็จนะครับว่า ในขณะที่เราแม่พิมพ์เนี้ยใช้ได้จริงหรือเปล่ากดออกมาแล้วจะสวยเหมือนทดลองพิมพ์และองค์จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก พิมพ์นี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ของ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับรศแปดแปด นะครับ รหัส เอ สี่เก้า นะครับนี่มีการทำรหัสอันนี้คือ ทดลองพิมพ์ นะครับ บี สี่เก้า โอ้พิมพ์นี้สวยมากนะครับเป็นพิมพ์กลุ่มพิมพ์ของพิมพ์พระประธานนะครับ อันนี้คือดินน้ำมัน นะครับที่ผมจะใช้กดนะครับอ่ะคราวนี้ อยู่ที่ว่าเราจะถนัดด้วยการ กดมวลสารลงไปแบบนี้หรือ นะครับเราจะคว่ำหน้าแบบนี้ นะครับเดี๋ยวผมลองสาธิตแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะกดลงใส่ในในในอดีตเนี่ยอาจจะมีการกดลงใส่แผ่นกระดานนะครับ อ้าวนะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ความสวยงามพร้อมๆกันโอ้โหสวยมากครับ เป็นไงครับ สวยไหมฮะ นี่คือของจริงครับที่สามารถพิสูจน์แล้วก็เรียนรู้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการตัด นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ตัดปีกเนี่ยเขาจะเรียกว่าขอบกระด้ง นะครับแต่ถ้าเป็นทดลองพิมพ์ด้านหลังนะครับ ก็จะมีการระบุถึงพศบางองค์ก็ไม่ได้ระบุนะครับแต่ว่าอยู่ที่แม่พิมพ์เป็นหลัก อ่ะคราวนี้เราจะมาตัดนะครับ วิธีการตัดนะครับสมมุติว่าเซียนพระบอกว่าเขาตัดจากหลังมาหน้านะครับโอเคครับตัดจากหลังมาหน้าตัดยังไงอะครับมันตัดไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่ถูกต้องนะครับจะต้องตัดจากหน้ามาหลังนะครับเพราะเขาจะมีกรอบบังคับแม่พิมพ์ชัดเจนเห็นไหมฮะพอเราลงไปที่กรอบปุ๊บ เราสามารถกดลงไปได้เลย โอเคนะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง นี่คือครั้งแรกของผมเลยนะครับที่มีโอกาสได้ ตัด พิมพ์พระสมเด็จนะครับ อือหือเป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ ทดลองพิมพ์ แม่พิมพ์เป็นไงครับ เป๊ะเลยนะครับนี่คือหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินได้จัดทำขึ้นนะครับเพื่อที่จะ สืบทอดแล้วก็ถ่ายทอดและจะลงพุทธศาสนาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมากดในส่วนของพิมพ์บารังโพบ้างนะครับ พิมพ์นี้นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับสองสี่หนึ่งสามนะครับอ่ะคราวนี้เราจะมากดพิมพ์นี้นะครับ ใช้สีขาวสีส้มบ้าง ขอขยับหน่อย ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดกดตรงนี้ลงไปนะครับขออนุญาตแบบนี้ดีกว่า เห็นไหมครับเขาก็จะปิ้นข้างนะครับหรือเรียกได้ว่าขอบกระด้งนะครับถ้าเราไม่ตัดปีก สวยไหมครับ โอ้โหสวยมาก อันนี้คือ แม่พิมพ์และองค์ที่กดออกมานะครับ สวยมากๆเลย อืมนะครับ อ่าคราวนี้ เดี๋ยวจะกดให้ดูอีกสัก นี่เป็นแม่พิมพ์หยก อ่านะครับเห็นการปิ้นของของด้านข้าง นะครับเนี่ยถ้าเราไม่ตัดปีกเขาเรียกว่าขอบกระด้งนะครับท่านอาจจะทำไว้แจกให้กับกลุ่ม แม่ค้านะครับไว้ทำการค้าขายเห็นไหมครับ นี่สวยไหมฮะ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ นี่คือส่วนที่กดออกมาแล้วนะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งพิมพ์นะครับในส่วนของพิมพ์นี้อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานเส้นได้นะครับ โอเค ปึ๊บด้านหลังที่ทุกท่านเห็นอาจจะเป็นลายลายไม้ลายกระดาน นะครับเขาก็จะกดลงแผ่นกระดานแบบนี้พอเราพลิกด้านหลังเห็นไหมฮะ เป็นลายอะไรครับนี่นะครับเหมือนดอกพิกุล <laughs> เห็นไหมครับเขาก็จะมีไม้กระดานวางนะครับพอเราแกะออกมาปุ๊บโอ้โห สวยมากๆเลย นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมนะครับ คงจะ ได้ประโยชน์นะครับจากการที่ได้เห็นวิธีการกดแม่พิมพ์นะครับหลักฐานต่างๆที่ทางศูนย์เนี่ยได้ รวบรวมไว้นะครับเพื่อที่จะ โอ้อันนี้กดพอดีดินน้ำมันไม่ละเอียดเอาใหม่ฮะอันนี้ไม่สวย อ่านะครับ เกลี่ยให้เท่ากันก่อน ต้องใช้พลังหน่อย โอ้โหเป็นไงครับ สวยมาก นะครับ เพราะฉะนั้น แม่พิมพ์พิมพ์พระต้องอยู่กับผู้ที่มีศีลมีธรรมเป็นคนดีนะครับไม่อย่างนั้นพิมพ์พระสมเด็จถ้าตกไปอยู่ในมือของคนที่ นะครับเป็นธุรกิจหรือการค้าก็จะปั๊มพิมพ์พระเก๊ออกมากันมากมายนะครับแต่ทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับนี่ถึงท่านถึงได้มอบ แม่พิมพ์แล้วก็ทดลองพิมพ์องค์พระให้กับศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะครับให้กับต้นตระกูลของท่านหลวงวิจารณ์เพื่อที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าท่านสมาชิกและผู้ที่รับชมนะครับคงจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะครับในการที่ได้เห็นหลักฐานชิ้นสำคัญในส่วนของแม่พิมพ์ทดลองพิมพ์องค์จริงและวิธีการกดแม่พิมพ์นะครับไว้ผมจะรวบรวมหลักฐานต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับ พระสมเด็จวัดระฆังมาให้ท่านสมาชิกได้รับทราบได้รับชมกันยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับคำขวัญของจีนนะครับ เป็นคำขวัญที่ยิ่งใหญ่ผู้รับมีความสุขนะครับผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่านะครับ คำนี้อยากจะให้ ทุกๆคนนำไปใช้นะครับ ควรจะเป็นผู้ให้นะครับ ขอเรียนเชิญทุกๆท่านที่ได้ชมคลิป ของคุณTraiThepนะครับ ตอนนี้ศูนย์ก็เปิดแล้วนะครับ ชมเสร็จแล้วมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้สำหรับเกษตรกรนะครับทางเรามีโครงการ นะแก้จนถาวร ภายใต้โครงการหนึ่งปีหลุดหนี้สองปีอยู่ดีสามปีมีเงินฝากนะครับทำไมถึงคำว่าแก้จนถาวรการแก้จนถาวรนี่คือต้องพวกเกษตรกรนี่ก็คือหนึ่ง ต้องลดต้นทุนสองเพิ่มผลผลิต ทางเราจึงสร้างเตา ขึ้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ นะฮะเตาสแตนเลสหนึ่งใบ ปุ๋ยหนึ่งกระสอบมูลค่า หนึ่งพัน บาทส่งถึงที่ทั่วไทยนะครับ อ่านี้ท่านลองไปใช้ดูก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าใช้ดีท่านอยากจะใช้เป็นร้อยๆไร่ก็ซื้อเตาลูกใหญ่ไป ดูในคลิปนะครับ เรื่องที่สอง ลดต้นทุนทางเราสร้างฮิวมิกขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าฝนเทียมฝนแล้งก็ไม่กลัว ฉีดได้ตลอดขวดละหกร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งขวดใช้ได้ถึง สิบไร่ตกไร่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลองดูสักขวดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่สาม ทางเราก็จะมีปุ๋ย ที่เขาเรียกว่าหมอดินหมอหมอพืชสารพัดหมอนะฮะ ท่านสามารถสั่งซื้อได้กระสอบเดียวนะฮะ ให้ท่านทดลองใช้ดูใช้ดีแล้วก็ผลผลิตเพิ่มค่อยสั่งเยอะๆนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องสุขภาพบ่อเลี้ยงปลาเพาะเห็ด เรื่องอื่นๆอีกมากมายดูในคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับ
สมัครสมาชิกได้ทันที ที่ ไลน์ โอ เอ ของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ หก ได้ทันทีครับ